แมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็ออกมาทานก๋วยเตี๋ยวกันเนาะก่อนที่เราจะ กลับนะครับกลับกกอกนะ เอฟ ซี เนาะอ่าผมก็ไม่ได้ลงไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะถ่ายคลิปนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนกลับกกอกนะ เอฟ ซี นะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะฮะลูกชิ้นนะฮะ เอฟ ซี ภายในร้านนะ เอฟ ซี นะ พบกันนะครับผมอ่าตอนนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศนะ เอฟ ซี ตอนบ่ายโมงบ่ายสองนะ เอฟ ซี นะครับผม ก็ออกหาอะไรออกมาหาอะไรกินนะ เอฟ ซี หิวนะฮะ นะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับกกอกด้วยกันนะ เอฟ ซี อ่าก็รอแม่ค้านะ เอฟ ซี นะครับรอแม่ค้า กันนะฮะ เอฟ ซี นะครับก็ ปากซอยที่ผมอยู่นะ เอฟ ซี นะฮะทางนะ เอฟ ซี นะครับดูบรรยากาศ เรียบร้อย นี่เย็นตาโฟนะฮะโอ้น่าทานมากเลยนะครับ เอฟ ซี อ่า เราก็ปรุงนะ เอฟ ซี อ่า อ่าอร่อยมากอ่า อืมครับผม นี่ด้วยนะฮะเครื่องปรุง โอ้ครับ อืม ครับ มีการโรยไปนะ เอฟ ซี พริกนะครับ พริกเข้าไป พริก แล้ว เอ่อ น้ำส้มนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เอามาตะเกียบ อืม คนเข้าไปนะ เอฟ ซี คนคน คนคนคน เราก็มาทานกันเลยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นแรกนะครับอืม อืม อืม อร่อยมากครับ อืมร่วงนะ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะครับ อร่อยมากเลย ก็ออกมาทานข้าวที่หน้าปากทางนะ เอฟ ซี เนาะ นะครับ ก่อนกลับนะฮะวันนี้นะครับน้องพิมพ์ก๋วยเตี๋ยวก่อนกลับกกอกนะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแมงทับภู ชาแนล ครับผม มีมะยมด้วยนะครับ